สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี วันนี้จะออกมานำเสนอสื่อการสอนเรื่อง การเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ดิฉันนางสาวนวลศรีแสดเลขที่ 30 ค่ะ
ดิฉันนางสาวลลิดา ดิษฐ์ชู เลขที่ 9 ค่ะ
ดิฉันนางสาวศิริวรรณ ศิลปพงศ์เลขที่ 21 ค่ะ
และกระผมนายเนติพงศ์ เสาร์จันทร์เลขที่ 35 ครับ
สาระที่ 2 วิทยาศาสตร์กายภาพ มาตรฐานว 2.2 เข้าใจธรรมชาติของแรงในชีวิตประจำวัน ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุ รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ตัวชี้วัดที่ 5 สังเกตและอธิบายความเร่งที่มีต่อการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุ ได้แก่การเคลื่อนที่แนวตรง การเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ การเคลื่อนที่แบบวงกลม และการเคลื่อนที่แบบสั่น
จุดประสงค์ของการทดลอง 1. นักเรียนสามารถอธิบายผลของความเร่งที่มีผลต่อการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ 2. นักเรียนสามารถทำการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ได้อย่างถูกต้อง 3. นักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์
วัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง 1. ฐานยิง เคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ 2. กระสุน 3. แป้ง ใช้ในการบอกตำแหน่งของจุดตก 4. ตลับเมตร ใช้ในการวัดจุดตกของกระสุน 5. ตารางบันทึกผลการทดลอง
สาธิตวิธีการยิงเครื่องเล่นแบบโพรเจกไทล์ 1. เราจะต้องมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า 2 คน โดยคนแรกจะเป็นคนที่ยิงลูกปิงปอง ส่วนคนที่สองจะเป็นคนที่วัดระยะทางจุดตกของลูกปิงปอง 2. นำลูกปิงปองที่เราต้องการจะยิงนั้นชุบไปในแป้ง เพื่อที่จะทำให้เราเห็นจุดตกได้อย่างชัดเจน 3. นำลูกปิงปองที่เราชุบแล้วใส่ลงไปในปลายกระบอก เราจะสังเกตเห็นได้ว่าที่กระบอกนั้นจะมีสเกลอยู่ 3 ระดับ สเกลระดับที่ 1 นั้นจะเป็นแรงระดับที่ 50 นิวตัน สเกลระดับที่ 2 นั้นจะเป็นแรงระดับที่ 84 นิวตัน และสเกลระดับที่ 3 นั้นจะเป็นแรงระดับที่ 118 นิวตัน และเรายังสามารถปรับมุมองศาได้ตามที่เราต้องการ 4. หลังจากที่เราใส่ลูกปิงปองลงไปในปลายกระบอกแล้ว ตัวอย่างในที่นี้เราจะทำการยิงในสเกลระดับที่ 2 และมุมองศาที่ 45 องศา พอเราปรับมุมได้ 45 องศาแล้ว เราจะทำการดึงคันโยกไปที่สเกลระดับที่ 2 เสร็จแล้วทำการปล่อย ทำการทดลองซ้ำแบบนี้อีกครั้งในสเกลระดับที่ 1 และสเกลระดับที่ 3 และปรับมุมองศาตามที่เรากำหนด 5. วิธีการวัด เราจะใช้เครื่องมือวัดโดยใช้ตลับเมตร จะทำการวัดโดยวัดจากปลายขอบกระบอก วัดจากปลายขอบกระบอกไปจนถึงจุดตก เสร็จแล้วบันทึกผลลงในใบงาน
สรุปผลการทดลองจากการทดลองพบว่าระยะทางที่วัดได้สูงสุดคือ 6.42 เมตร อยู่ในมุมที่ 45 องศา ในแรงระดับ 118 นิวตัน และระยะทางที่วัดได้ต่ำสุดคือ 0 เมตร อยู่ในมุมที่ 40 45 และ 50 และในแรงระดับที่ 50 นิวตัน จากการสังเกต โปรเจกไทล์มีการเคลื่อนที่ในแนวโค้ง หรือพาราโบลาค่ะ
การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เป็นการเคลื่อนที่วิถีโค้งแบบกราฟพาราโบลา โดยสามารถพิจารณาแนวการเคลื่อนที่ได้สองแนวคือ แนวดิ่งและแนวระดับ โดยการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งจะเป็นการเคลื่อนที่แบบมีความเร่งคงที่ เนื่องจากความโน้มถ่วงของโลก และการเคลื่อนที่ในแนวระดับจะเป็นการเคลื่อนที่แบบคงตัว หรือมีความเร่งเป็นศูนย์ เราสามารถนำเรื่องโปรเจกไทล์มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่กีฬาหลายชนิด เช่น ฟุตบอล วอลเลย์บอล เทนนิส เป็นต้น